สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 19 แล้วนะครับ ก็เราก็มาอยู่ในเรื่องของ การหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปจบเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะไปเรื่องของวงกลมกันบ้างนะครับ เราจะไปดูลักษณะของวงกลม ทีนี้เราจะมาดูก่อนว่าลักษณะของวงกลมเนี่ยมีอะไรบ้าง เวลานักเรียนวาดขึ้นมาวงกลมเนี่ยอาจจะใช้เหรียญหรือใช้ฝา หรือใช้ เป็น เหรียญปกติที่เป็น ลักษณะเป็นวงกลมเนี่ยมาวาดรูปก็ได้นะครับ อันนี้ถ้า ตรงจุดตรงกลางตรงนี้ครับมีจุดตรงกลางรูปเลยเนี่ยตรงกลางของรูปเลยเราเรียกว่าจุดศูนย์กลางถูกไหมครับส่วนเส้นที่เรากำลังเห็นตัวนี้ที่เป็นรูปวงกลมตัวนี้เราจะเรียกว่าเส้นรอบวงหรือเส้นรอบรูปนั่นเองนะครับทีนี้ ไปดู ตรงนี้จากรูปเดิมนะครับตรงกลางเนี่ยมีจุดศูนย์กลางอยู่ถ้าเกิดเรา ลากจุดศูนย์จากจุดศูนย์กลางเนี่ย เราออกไปถึง เส้นรอบรูปนะครับคือลากเส้นตรงออกไปตรงนี้เราจะเรียกมันว่ารัศมีนะครับ ถ้าเกิดมี ลากไปอีกเส้นหนึ่งเราก็เรียกรัศมีเหมือนกันมีรัศมี2เส้นต่อกันเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เราจะเรียกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางอีกทีนะครับจากจุดตรงกลาง ลากออกไปถึงขอบของเส้นรอบวงเราเรียกว่ารัศมีเพราะฉะนั้นรัศมีเนี่ยสามารถลากกี่เส้นก็ได้เราลากไปทางไหนก็ได้ลากทางไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดเราลากเส้นรัศมีออกไปแล้วมันกลายเป็นเส้นตรงเดียวกันแบบนี้เราจะเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับรัศมีเขียนยังไงรัศมีก็จะเขียนเป็น ตัวนี้นะครับ รัศมีนะครับ หรือย่อเป็นตัวเท่ากับตัว ภาษาอังกฤษก็คือตัว R นะครับ แต่ถ้ามีรัศมี2อันอย่างเงี้ยอันนี้เห็นไหมอันนี้คือรัศมีนะครับทีนี้รัศมี2อันมาต่อกันยาวๆเราจะเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ เส้น ผ่านศูนย์กลาง นะครับก็คือเส้นที่มันลากไปยาวๆแล้วมันผ่านศูนย์กลางนะครับ เส้นรัศมีก็คือจะมีเยอะนะครับจะมีตรงไหนก็ได้สมมุติว่าเราวาดไปตรงนี้ก็ได้จะวาดขึ้นไปตรงนี้ก็ได้ไปตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางถ้าเกิดลากมาต่อกันก็เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางแต่เส้นผ่าศูนย์กลางก็มีกี่เส้นก็ได้ครับก็ลากไปมันก็ได้เหมือนกันขอให้ผ่านจุดศูนย์กลางเท่านั้นเองมันก็ตามนี้ครับ ถ้าครึ่งเส้น นะครับ เราเรียกว่ารัศมีนะครับอันนี้เราให้ดูครึ่งเส้น จากจุดศูนย์กลาง ไปถึงขอบเราเรียกว่ารัศมีนะครับ ถ้าเส้นยาวๆนะครับตรงนี้เราเรียกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางทีนี้ ไปดูด้านซ้ายนะครับจากจุดตรงกลางไปถึงขอบและที่รัศมีนะครับสมมุติเราวัดความยาวรัศมีได้10ตรงนี้จากจุดตรงกลางไปถึงขอบได้10ก็แปลว่ารัศมีของรูปนี้คือจากตรงกลางไปถึงขอบตรงที่เป็นเส้นรอบวงจะตรงไหนก็แล้วแต่นะครับก็มีค่าเท่ากับ10เหมือนกันเราจะลากไปตรงไหนก็มีค่าเท่ากับ10เหมือนกันนะครับลากไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ได้10รัศมีจะมีเยอะมาก มีเยอะมากจนบอกไม่ได้ว่ามีกี่เส้นนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราลากรัศมีไป ต่อกันแบบนี้ มันจะกลายเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางเหมือนกับที่บอกทางด้านขวานี้เป็นรูปเส้นผ่าศูนย์กลางทีนี้เพราะฉะนั้นถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางมันก็คือจะมีความยาวเท่าไหร่ครับความยาวมันต้องกลายเป็น20ถูกไหมครับเพราะเมื่อกี้เป็นรัศมีมีค่าเท่ากับ10ด้านซ้ายตรงนี้ด้านขวาตรงนี้มีค่า10ด้านซ้ายก็10เพราะนั้นรวมกันกลายเป็น20ถูกไหมครับเพราะนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางก็เลยเป็น20เมื่อกี้รัศมีเป็น10ทีนี้ในทางกลับกันถามใหม่สมมุติบอกว่าถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางผ่านศูนย์กลางตรงนี้มีค่าเท่ากับ16มีความยาวเท่ากับ16เพราะฉะนั้นคำถามถามว่าแล้วรัศมีเนี่ย มันจะเหลือเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เส้นผ่าศูนย์กลางมีค่าเท่า16เพราะฉะนั้นรัศมีก็คือครึ่งหนึ่งก็ต้องมีค่าเท่ากับ8นะครับเดี๋ยวเราจะต้องนำตัวคำว่ารัศมีกับเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเอาไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ ทำความเข้าใจดีๆนะครับ ทีนี้เรามาดูในรูปของสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมเมื่อกี้ที่เราบอกว่าความยาวรอบรูปก็คือด้านนี้2ด้านนี้3ด้านนี้จะ2ด้านนี้จะ3เราก็เอา4ด้านเนี่ยมาบวกกันได้แต่ถ้าเป็นรูปวงกลมเนี่ยเราจะใช้ไม้บรรทัดเนี่ยมาวัดความยาวรอบรูปแบบนี้จะไม่ได้นะครับวิธีการทำโดยปกติถ้าเกิดเราเปิดเทอมเราจะให้เอาเชือกนะครับหรือกระดาษเนี่ยมาพันรอบทำเป็นวงกลมครับแล้วเราก็ดึงออกแล้วเราก็ไปวัดกับไม้บรรทัดถูกไหมครับเราก็จะได้วัดได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นรูปแบบนี้เราก็ใช้ไม้ทัดเนี่ยมาวัดเฉยๆแบบนี้จะไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราหาความยาวรอบรูปแบบนี้ไม่ได้ไม่เหมือนกับสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมเพราะสี่เหลี่ยมมันจะมีแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นเส้นตรงใช้ไม้บรรทัดวัดได้แต่วงกลมเนี่ยจะทำไม่ได้รวมถึงพื้นที่เหมือนกันพื้นที่ที่อยู่ข้างในเนี่ยอันนี้เราจะเป็นช่องเต็มๆเนี่ยเราก็นับช่องเต็มๆแล้วก็ช่องที่ไม่เต็มแต่เราจะสังเกตว่ามันจะเยอะมากนะครับจนเราไม่สามารถ นับได้นะครับเพราะถ้าเกิดเราปกติเราจะนับช่องเต็มแล้วก็ช่องไม่เต็มเนี่ยหารด้วย2แล้วค่อยเอามาบวกกันซึ่งมันก็จะทำได้เหมือนกันแต่มันจะช้าเพราะนั้นเขาก็เลยมีสูตรเลยดีกว่านะครับสูตรของวงกลมนะครับของวันนี้ก็คือจะมีอยู่2สูตรด้วยกันถ้าเป็นพื้นที่ จะตัวนี้นะครับเรียกว่าตัวพายแล้วก็ r ตัว r นะครับแล้วก็ยกกำลัง2อันนี้เรื่องของยกกำลังเราเคยพูดไปแล้วส่วนถ้าเส้นรอบรูปใช้2พาย r มันจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ตัวพายตัว r ยกกำลัง2อันนี้2พาย r พายเขียนยังไงครับเวลาใครที่ใครเขียนยังเขียนไม่เป็นพายให้เขียนอย่างนี้ครับขีดเส้นลงมา1เส้น ขีดเส้นลงมา1เส้นแล้วก็ทำตัวเหมือนคลื่นครับวาดไปอันนี้เรียกว่าตัวพายนะครับ ใครที่ยังไม่เป็นเอาลองใหม่ครับ1ขีดเส้นลงมานะครับอันนี้ครูยังเขียนไม่ค่อย ไม่ค่อยตรงเพราะมันใช้เมาส์นะครับพายแต่ถ้าเป็นกินตรงมาตรงๆครับเส้นตรงๆตรงๆลงมาแล้วก็เขียนตัวเหมือนคลื่นนะครับอันนี้เรียกว่าตัวพายนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการหาคำตอบนะครับเราจะมีสูตรว่าพายคูณ r คูณ r นะครับคือพาย r ยกกำลังสองเราเปลี่ยนมาเป็น เขาอ่านว่าพายพอพานสะอายอยักษ์พาย r ยกกำลังสองแต่พาย r ยกกำลังสองหรือพายคูณ r คูณ r ส่วน2พาย r ก็คือย่อมาจาก2คูณพายคูณ r พายเป็น ถ้าอ่านเป็นภาษาไทยก็คือพอพาน สะอายอยักษ์พายพายจะมีค่าเท่ากับ22ส่วน7หรือเท่ากับ 3.14 ถ้าเป็นเศษส่วนคือ22ส่วน7ถ้าเป็นทศนิยมเท่ากับ 3.14 ซึ่งอันนี้มันเป็นค่าคงที่นะครับค่าคงที่ของมันคือพายตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ22ส่วน7เลยทีนี้ไปดูในรูปวงกลมตรงนี้นะครับวงกลมตรงนี้เขาให้จุดตรงกลางจุดศูนย์กลางไปถึงขอบตรงนี้เขาเรียกว่ารัศมีรัศมีคือค่ามีค่าเท่ากับ7เพราะนั้นเวลาเราหาพื้นที่นะครับก็เป็นพายพายเลยเอามาใส่เป็น22ส่วน7คูณด้วยรัศมีรัศมีก็คือเป็นตรงนี้รัศมีตัว r คือรัศมีก็คือ7นะครับแล้วก็คูณด้วย7นะครับ ก็คูณด้วย7คูณด้วย7แต่ถ้าเกิดเป็น อันนี้คูณด้วย7คูณด้วย7นะครับส่วนถ้าเป็นฝั่งทางด้านเรื่องของเส้นรอบรูป2 pi r ก็คือ2คูณ pi ก็คือเท่ากับ22ส่วน7แล้วก็คูณด้วย r คือรัศมีรัศมีของรูปนี้ก็คือ7ถูกไหมครับเสร็จแล้วเราก็ไปตัดนะครับเราก็ไปตัดดูว่าตัวข้างล่างนะครับ7ตัดกับ7ได้ถูกไหมครับ คราวนี้7ตัดกับ7ได้เพราะฉะนั้นข้างบนตรงนี้22คูณ7ได้เท่ากับ154นะครับ154ตัวนี้เวลาที่เราใส่ไปปุ๊บ ตรงนี้เราใส่154หน่วยเป็นตารางนะครับ ส่วน ฝั่งด้านขวาเส้นรอบรูปนะครับ2คูณ22ก็เป็น44หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับก็คืออันนี้ก็เป็นตารางเซนติเมตร แล้วก็ด้านขวาก็เป็นเส้นของเส้นรอบรูปเส้นรอบรูปเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับก็อันนี้ได้ด้านซ้ายคือพื้นที่หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรด้านขวาก็คือเส้นรอบรูปก็หน่วยเป็น44เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้สูตรนี้พายคูณ r คูณ r แล้วก็2พาย r นะครับในการหาพื้นที่กับเส้นรอบรูปแต่ตรงนี้เราต้องใช้เป็นจุดทศนิยมไอ้จุดศูนย์กลางนะไปถึงขอบเราเรียกว่ารัศมีเราต้องใช้รัศมีในการมาหาทีนี้ถ้าเกิดมันเป็น อีกรูปหนึ่งนะครับ ไปดูอีกรูปหนึ่งนะครับ อีกรูปหนึ่งเราจะเห็นว่า ข้อ2เนี่ยเมื่อกี้ข้อแรกนะครับตัวพายแล้วก็จากจุดตรงกลางจุดศูนย์กลางไปถึงขอบเรียกว่ารัศมี แต่อีกรูปหนึ่งเป็นรูปที่2เนี่ย สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยคือ 42 42เนี่ยคือเส้นผ่านศูนย์กลางถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมาหาก่อนว่า คือมันคือทั้งเส้นเลย ทีนี้เราอยากหาแค่ครึ่งเดียวเพราะคือรัศมีคือครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นรัศมีของข้อนี้เป็นเท่าไหร่ครับรัศมีของข้อนี้ก็คือครึ่งหนึ่งก็จะเป็นตัว r เท่ากับ 42 เอาไปหารครึ่งก็ได้เท่ากับ 21 ถูกไหมครับ เพราะนั้นตัวรัศมีตรงข้อนี้ก็มีค่าเท่ากับ 21 นะครับ ทีนี้เวลาเราไปแทนในคำตอบนะครับในสูตรของเราพื้นที่กับเส้นรอบรูปก็คือเหมือนเดิมครับพายก็มีค่าเท่าไหร่ครับพายคือ 22 ส่วนด้วย 7 นะครับ แล้วก็ไปคูณกับ รัศมีของข้อนี้คือ 21 คูณด้วย 21 นะครับ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของเส้นรอบรูปก็จะเป็น 2 คูณ 22 ส่วน 7 นะครับ แล้วก็คูณด้วย รัศมีเป็น 21 ถูกไหมครับ เราก็จะไปตัดนะครับ ตัดเหมือนเดิม แต่วันนี้มันจะเป็นเลขที่เป็นลงตัวหมดเลยนะครับ ที่เราจะหาคำตอบนะ เพราะนั้นก็ไม่ยากนะ เพราะว่าอย่างเป็นเลขที่ลงตัวอยู่ ใช้ตัด ใช้แม่ 7 ตัดนะครับ 7 ตัด 7 1 7 7 3 ก็ 21 นะครับ อันนี้ 7 ตัดครับ 7 ตัดนี้ก็ได้ 3 นะครับ ก็ไปนั่งคูณกันครับ คูณแล้วก็จะได้คำตอบมาว่าพื้นที่เท่าไหร่หน่วยเป็นตาราง แล้วก็คูณไปตรงนี้ได้เท่าไหร่ หน่วยก็เป็นเรื่องของเซนติเมตร เพราะว่าเป็นความยาวรอบรูป ยังไงเดี๋ยวเราลองหาคำตอบของข้อนี้ดูนะครับ ว่าจะตรงกันไหม แล้วก็มีส่วนด้านล่างอีกนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ว่าทำได้ไม่ได้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมา ถ้าไม่ได้เราจะมาลองดูเฉลยหรืออธิบายการทำใน อีกทีนะครับ ตอน 10:20 นะครับ ยังไงก็รอติดตามนะครับ